แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ต้องทานร้อนๆนะคะถึงจะอร่อยนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะเดี๋ยวจะฉีกมา1ชิ้น นี่ นะคะ ความเยื่อใยความนุ่ม นะคะความนุ่ม นี่นะคะนุ่มมากๆนี่แล้วก็มีชีสเยิ้มๆนะคะทำไม่ยากสูตรนี้ไม่ต้องนวดค่ะคนๆแค่5นาทีก็ได้ขนมปังแล้วค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราจะใส่นมลงในอ่างผสมนะคะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชค่ะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ ตามด้วยแป้งค่ะ คนให้ส่วนผสมกระจายตัวเข้ากันดีนะคะ ดูให้หมดผงแป้งนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ รวบแป้งให้เป็นก้อนได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่นวดนะคะ แต่ต้องแน่ใจว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ กับแป้งดูด้วยนะคะว่าไม่มีผงแป้งนะ แล้วก็ทาที่แป้งด้วยนะคะ แป้งเหนียวนะคะ ติดมือ รวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ นี่นะคะ แป้งจะเหนียวติดมือนะคะ ถ้าใครใช้เครื่องก็นวดได้เลยนะคะ หรือใครจะนวดจนแป้งเนียนเป็นฟิล์มก็ได้นะคะ แต่เป็น ผสมแค่นี้นะคะ เป็นไม่นวด จากนั้นปิดฝาค่ะ พักจนขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นเป็น2เท่า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เขาจะติดมือนิดๆนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะคะ ออกเป็น16ก้อนค่ะ เพื่อห่อไส้กรอกนะคะ เอาแป้งออกจากโถค่ะ เพิ่งจะเอามาชั่งนะคะ ได้ก้อนละประมาณ30กรัมนะคะ16ก้อน นี่นะคะ แป้งติดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดเยอะนะ เมื่อเราแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะขึ้นรูปนะคะ เป็นกลมๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ สักประมาณ15นาที20นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ไส้กรอกค่ะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ค่ะ 20 นาทีนะคะ ประมาณ 15-20 นาที พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะเปิ้ลใช้ไส้กรอก เขาเรียกว่าอะไรอะ ค็อกเทลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ ชีสด้วย เตรียมทิชชู่มาซับ ไส้กรอกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไส้กรอกแฉะเวลาเราห่อแล้วเราอบเนี่ย แป้งด้านในจะเป็นแฉะๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ขนมปังขึ้นราง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เปิ้ลจะใส่ ชีสแผ่นด้วยนะคะ เปิ้ลจะตัดเป็น4ส่วน รีดแป้งค่ะ เอาด้านสวยลงข้างล่างนะคะ แป้งติดนะคะ แป้งติด ย้ำว่าติด รีดให้กว้าง ประมาณไส้กรอกนะคะ รีดให้กว้างประมาณนี้นะ จากนั้นวางชีสนะคะ วางไส้กรอก นะคะ ด้านหนึ่งเปิ้ลจะทำเป็นริ้วๆ เป็นเส้นๆ ก็ตัดเป็นเส้นเล็กๆกันนะคะ ไม่ต้องเท่ากันมากอะไรก็ได้นะคะ ดึงแป้งมากดแป้งให้ติดไส้กรอกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ กดแล้วม้วน ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิ้ลใช้ถาด 7x7 นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราเอามาวางเรียงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะวางเรียงสับวางนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะวางเรียงสับหวางเข้าไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรียงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นอีกเกือบเกือบเท่าตัวนะคะ เราค่อยอบค่ะ หาผ้าคลุมหรือฟิล์มปิดไว้กันแห้งด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ ก่อนเราจะนำเข้าอบนะคะ เปิ้ลใช้ไข่1ฟองกับนมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกัน นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาหน้า ตัว โดนะคะ ก่อนอบค่ะ ทาหน้าด้วยไข่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกแล้วนะคะ เปิ้ลอบไป 25 นาทีนะคะ เปิ้ลปิดฟอยล์นะคะ ด้านบนประมาณนาทีที่ 18 นะคะ เพื่อไม่ให้สีเขาเข้มมากไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเอาออกจาก พิมพ์เลยนะคะ เปิ้ลแซะแซะก่อนด้านขอบขอบยกออกจากพิมพ์ทันทีนะคะ ก้นจะได้ไม่แฉะนะคะ จากนั้นทาเนยหรือมาการีนด้านบนค่ะ ให้เงาสวย เดี๋ยวเรารอให้เขาหายร้อนจัดนะคะ อุ่นๆนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นะคะ ความนุ่ม เนี่ยความนุ่มให้ดู ใยแป้งนะคะ นุ่มมากค่ะ นะคะ ทานร้อนๆอร่อยมากค่ะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่นำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ